สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ทูไนท์โชว์ ในค่ำคืนนี้เรามีเรื่องราวเด็ดๆดีๆมาฝากท่านอย่างมากมายเลย
ครับผม
อย่างเช่นในช่วงแรกของรายการของเราในช่วง
ครับ Inside
Insight
ครับผมโอ้
โอ้โห
คุณชอบหวายไหม
โห
หวายชอบมากครับ
คือต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนเวลาที่เราพูดกันตรงนี้ทำไมเรารู้เรื่องก่อนเพราะว่าเราจะทำงานเราจะต้องรู้เรื่องราวของเขาก่อน
ครับ
Insight ของหวายในวันนี้ใครก็ตามที่รักสัตว์ต้องชอบ
โอ้โหชอบมาก
แน่นอนครับเพราะว่าจิตใจของเขานอกจากว่ารักสัตว์แล้วผมว่ามันได้ความเมตตาได้ความรู้สึกบางอย่างที่มากมายเหลือเกิน
คือผมว่ามุมหนึ่งคือ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กสมัยใหม่อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นี่เขารักแมวอยู่แล้วแน่นอนวันนี้ถ้าท่านรักแมวนะดูตรงนี้เลยท่านในชีวิตท่านทำคลอดแมวกับมือในกี่ที
ครับ ครับ
เอางี้กันละกันแต่เด็กๆอายุ20
ครับ
กว่าเนี่ยนะหวายกามิกาเซ่ของผมเนี่ยทำคลอดแมวกับมือเลยนะฮะ
ครับ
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 ท่านที่รักสุนัขก็ต้องชม
ครับ
เพราะว่าเขารักสุนัขของเขามากและสำหรับอาจารย์ผมถ้าอาจารย์ท่านรักน้ำหอม
ทราบทราบทราบ
ทราบใช่ไหมฮะ
ครับ
ตัวนี้ทราบ
อาจารย์เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญแน่นอนนะ
แต่เดี๋ยวเรามาดูของหวายครับอาจารย์เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะในช่วง
ครับ
Insight ท่านพลาดไม่ได้นะผมการันตีได้ว่าน่ารักมาก
ครับ
ใช่แล้วช่วงนี้นะครับ Amazing ต่างแดนอายุฮเซโย
อันยองเซโย
ไปเกาหลีใต้นะคร
ไอ้กิมัจิไอ้
บ
วันนี้นะครับเราจะมานับกันว่าถ้าคุณเดินทางไปเกาหลีใต้คุณจำเป็นจะต้องไปที่ใดบ้างแ
ครับ
นี่
ต่นอกจากนั้น เราจะพาคุณไปสัมผัสรสชาติอาหารที่เรียกว่าสุดยอดมันดิบแบบสุดๆเลย
แหมดิบเลยฮะเพราะคราวนี้กินเนื้อดิบๆเลยฮะแต่มันจะดิบอะไรขนาดไหน
ต้องติดตามนะครับรวมถึงเราไปให้กำลังใจกับเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นเรื่องของเรืออับปางถึงที่เลยทีเดียวครับ
แล้วขอบอกตรงนี้ไว้นิดนึงก่อนเลยนะคุณณวัฒน์บุกไปถ่ายถึงโรงเรียนเลยครับ
ใช่ครับ
ครับ
ที่เด็กๆเสียชีวิตไปถึงโรงเรียนเลยครับ
ครับให้กำลังใจกันติดตามได้นะครับใน Amazing ต่างแดนครับ
และในช่วงสุดท้ายนะฮะแฟนๆของวง Slot Machine นี่ห้ามพลาดเลยนะฮะนี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาครับและครั้งนี้เป็นความตั้งใจที่เขาทุ่มเทมาเพื่อแฟนเพลงโดยเฉพาะครับมีคนคิดถึงเธอครับ
อยากจะบอกให้รู้ไว้
นะครับ
ว่ามีคนคิดถึงเธอ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับในค่ำคืนนี้เพราะว่าถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เป็น insight ของหวายจริงๆ
จะเป็น limited edition ค่ะ เป็นน้ำหอม
ของจัสตินบีเบอร์ครับก็จะเลี้ยงกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่แน่ทุกตัว เป็นหมาข้างถนนนี่แหละค่ะแต่ว่า
ข้างถนน
เขาน่ารักมาก อันนี้ตัวของหนู อันนี้หนูเก็บมาเลี้ยงชื่อชิปปี้ตัวที่ 3 มาลีใช่ค่ะ
นี่คุณทำคลอดเองเหรอ
ตัวที่4 ฟีนิกซ์
คุณเนี่ยนะทำคลอดเอง
ใช่ค่ะ เลี้ยงหมดค่ะ แต่ว่าเสียชีวิตไป3 ตัว
นี่เดี๋ยวดูไปก่อนดูไปก่อนนะฮะนี่เลี้ยงเอาเสียชีวิต3ตัวเหรอเข้ามาหาแม่เขา
ค่ะ
มาหาแม่ทักทายแม่
ปั๊บปั๊บโอ้แม่เลี้ยง
โอ๊ ย เราจะต้องดูแลเขาอย่างดี บางทีแล้ว เห็นแล้วเหมือน <laughs> ตกใจขอโทษนะ
โซลทาวเวอร์ครับคู่รักไปคล้องกุญแจพิพิธภัณฑ์ในพระราชวังเคียงบกนะครับอันนี้ดังมากอยู่กลางเมือง
โซทาวเวอร์ คลองชองเกซอน
นี่คือสวนสนุกที่มันอยู่ใน indoor และอยู่ในห้างช้อปปิ้งที่ย่านใหม่ที่สุดและดังที่สุดนั่นคือย่านเมียงดงครับเมนูเนื้อดิบซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับถ้าเกิดคนเกาหลีแล้วเนี่ยชอบที่จะกินหมูย่าง
คลุกอย่างนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแย่อย่างเดียว
จริงเหรอ
แก้มติดมันซึ่งแพงที่สุด
เป็นโศกนาฏกรรมที่ทำให้คนเกาหลีเศร้ามากสภาพของบรรยากาศที่โรงเรียนมีแต่ความโศกเศร้าตลอดเวลา
เป็นเสียงเพลงมาจากดวงใจ ถึงคนที่อยู่ห่างไกล ร้อยเรียงเสียงใจให้ลมพัดพาถ้อยคำนี้ไป